โอเคครับ วันนี้ก็อยู่กับร้านสีนวล X SPOOFER in the FiveM the fucking robot in RV V in Free Fire the Power Bank the fucking City FiveM นะครับ ก็คือผมก็จะมารีวิว CMD ตัวใหม่ล่าสุดของร้านสีนวล X SPOOFER in the FiveM ที่ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ ว่าเป็นอันดับหนึ่งของวงการเกม ก็จะเป็น CMD ที่มีโหมดโคตรเยอะนะครับ แล้วก็มีโหมดประมาณ 19 โหมดนะครับ ถ้ารวมๆกันทั้งหมดนะครับ ก็อันแรกเลยก็จะเป็น roleplay ครับ กดเข้าไปมันก็จะนี่นะครับ เราเลื่อนลงมาเราก็จะเจอนะครับ มันก็จะบอกว่าค่าเนียนค่าเต็มระบบหรือค่าแบบ boost ไกลหรือแบบว่าคิดไม่ออกก็กดสมบูรณ์นี้นะครับผม แล้วก็เป็นโหมดเต็มระบบนะครับ โหมดเต็มระบบก็จะเขียนว่าซ้ายบนนะครับว่าทะลุ Ghost X ทะลุ C Boy นะครับ แล้วก็ทะลุ XD ก็คือของ XD นะครับผม แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของ 4 King X School นะครับ ก็คือแนวโรงเรียนกับแนว4 King อะไรพวกนี้นะครับผม ก็จะใช้พวกนี้ได้เลยนะครับ ผมแนะนำนะครับ ถ้าอยากสุดนะครับใช้ค่านี้นะครับ ตีเป็นตรงนะครับ คือเอาง่ายๆคือโหดสัตว์รัสเซียนะครับผมรับรองว่าค่าแต่ละค่าไม่เหมือนกันนะครับ ผมพูดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพวก bed mode นะครับ ก็เหมือนเอาเรา stream จออะไรนี้นะครับ คือศพมันก็ไม่แปลกอยู่แล้วนะครับผมก็คือโหดอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นของ training ครับ training ก็ไม่มีอะไรมากครับ เกี่ยวกับ boost เกี่ยวกับเนียนๆ เกี่ยวกับแบบเต็มระบบอะไรเงี้ย มันก็มีประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันนะครับ ว่ามันจะลั่นกันสักแค่ไหนนะโปรแกรม UR นี่ โปรแกรมอันนี้นะครับ
Everybody and I fuck, fuck, fuck your pirate money, hey yo, fuck, fuck, fuck that fake no classy, hey yo, fuck, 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 yo, fuck. ไหนใครยังแยกไม่ออกระหว่างลิเกกับฮิปฮอป ในตลาดก็มีแต่กิ๊กก๊อก All the haters try to take my spot. Every motherfucking time every song I drop then flip it. Bad communication a two way แล้วก็คอยยกหางกันเองให้พวกคนดูเปต่อให้ไซมึง LL ซะยิ่งกว่าครูเจฟังมึงแพ้มันนะ fuck you whatever you say พวกมึงหัดมีซะมั่งเหอะอีโก้เอาแต่ดันพวกคนกระจอกให้กลายเป็นฮีโร่กระเทาะเปลือกแม่งเหมือนอีโต้ทำไมพ่อแม่รวยก็ปะเลาะแล้วสึกไปบอกว่ามาจาก zero คราวที่แล้วกูก็บอกเอาไว้อยู่ทนโทษเศษเลือดมันยังแดงแห้งอยู่บนโลแฟนคลับมึงคงเป็นพวกเดียวกันกับเสียโปนั่นไม่เฮียแต่ว่าระดับสมองมีค่าเฉลี่ยโง่ตั้งธงไว้ซะสูงอย่างกับผาเกลียดสันดานคนแต่เข้าสังคมนี่แหละหนาดิ้นรนอยากจะบินให้สูงสักเนื้อกระสาพอมีเงินก็เลอะเทอะธรรมาจัดยกคาถา MC โมเลกุลในวิทยาศาสตร์เลิกนมหัวฝามันยังคาปากเข้าใจโลกเข้าใจเรื่องมลพิษในอากาศเจอกันชาติเดียวทั้งชีวิตกลัวลาขาดเอื้อนเอื้อนแต่พอแรปแล้วมึงไหลหลักเหมือนไม้ซีกลอกลายมาจากไม้สักทำเอาคนฟังแล้วเพื่อนเพื่อนเขาต้องใส่จัดนี่ขนาดไม่ใช้คมนะกูแค่ใช้ฝักก่อนจะแพร่ไปเรียนหนังสือมาให้จบแกล้งทำเป็นบ้าไหนยื่นหน้ามาให้ตบแรปเปอร์มีกี่ชื่อไหนมึงไปเรียงมาให้หมดตอนเขาโหวตสุดยอด MC ไม่เห็นมีชื่อกูให้กด Fuck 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 with everybody and I fuck fuck why you rap so funny Hey yo, fuck, fuck, fuck that red Ferrari. Hey yo, fuck, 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 I wanna fuck, fuck, fuck with everybody and I fuck, fuck, fuck your parent money. Hey yo, fuck, fuck, fuck that fake no classy. Hey yo, fuck, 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 fuck. ถ้าเกิดจะบี้กูจะบี้มึงให้มวยตัวตัวยังไงก็ได้แล้วกูจะเล่นแม่งให้ย้วยนึกภาพมึงไปเรียกพ่อมึงให้ช่วยถ้าไม่รวยยศใหญ่กูเล่นพ่อมึงให้ด้วยหันไปดูเลือดกูไหลอยู่เต็มทางแดงเถือกแล้วก็เหือดทิ้งอยู่เป็นลางไม่ต้องอาร์ตไม่ต้อง act ทำมาเป็นกลางจบเพลงก้มลงไปกราบกูไปเป็นจางวันๆเอาแต่ร่ำเอาแต่รวยตัวจริงอย่างกับเฮงอย่างกับซวยรำคาญพวก MC ดีแต่อวยผลประโยชน์ไม่มีให้มึงมีแต่ควยหุบปากไปให้หมดเอาตีนเข้าไปอุดปากกาเอาไปจดแล้วไปเขียนในสมุดว่าฟ้ามันยังกว้างมันยังห่างอย่ามากลางกับรามเทพบุตร I know that everybody wanna be on top. With that and my level I know you wanna make it pop. I wonder who's your mother. ลองดูดิมองรอบๆต่อหน้ายิ้มลับหลังถ้าไม่ชอบที่มึงรู้ยังไม่คุมยังไม่ครอบเห็นซีบนบ่าและยังไม่น้อมยังไม่นอบโชว์ฟอร์มกันไปเหอะโชว์ฟอร์มกันไปเหอะโชว์ปลอมกันไปเหอะใส่หน้ากากออมชอมกันไปเหอะสร้างภาพปองดองเชิญพวกมึงเล่นละครกันไปเหอะแล้วต่อให้อินหรือพรหมด่าหรือชมสันดานหลานนั่นมันหมาหรือคนเลิกเถียงโลกมันแบนหรือกลมเอาสมองมึงใส่น้ำไม่รู้ว่าลอยหรือจม I wanna fuck, fuck, fuck with everybody and I fuck, fuck. Why you rap so funny? Hey yo, fuck, fuck, fuck that red Ferrari. Hey yo, fuck, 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 fuck. I wanna fuck, fuck, fuck with everybody and I fuck, fuck, fuck your parent money. Hey yo, fuck, fuck, fuck that fake no classy. Hey yo, fuck, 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 yeah. ให้กูเป็นเหมือนก้าวบัญญัติสองเท้าจะได้ก้าวถนัด ลิ้นแฉกไม่ต้องไขว้สลับฟังรามกูก็รู้ไม่เห็นต้องไล่ประวัติจ้องมองกันแต่พันธบัตรอวยกันเองแล้วบอกว่าปลายจะหวักอยากมีเสียมึงก็ดูในสักไม่ใช่พอได้ครบแล้วเอาแต่จมในปลักสมองฝึกแล้วก็ใช้ใจปรืออยากเกิดแต่ไม่มีสายสะดือกูรบไม่ใช่เพื่อให้ใครลือบอกแล้วอย่าทำเป็นเก่งถ้าไม่มีไพ่ในมือทำตามกันไปไม่ต้องเคร่งพวกเศษเงินกระจอกไม่ต้องเส้นฮิปฮอปกูน้ำมันไม่ต้องเต้นส่วนที่เหลือมึงไม่ต้องเร่งเพราะฮิปฮอปไทยมืออาชีพเท่ากับศูนย์มึงมันมีค่าแค่กับฝูงอวยกันในกลุ่มที่มึงสิงแล้วก็สูงโยนข้าวเหนียวให้ไปอย่าเพิ่งหิวแล้วก็หุงใน fuck all y'all กูก็บอกมึงไปหมดใครเป็นปาหีหรือกบฏทำตัวเฮี้ยวแล้วก็เสี่ยวเป็นขนบถอดกางเกงโชว์กระเจียวถ้าเป็นเฟี้ยวเป็นตลกเย็ดแม่โททุยลูกกุยลูกอีดอกทำเป็นมาเก่าถ้าเป็นเก่าในระบอบคิดจะเสี่ยวมึงก็เสี่ยวให้ตลอดถ้าเป็นเท่มันไม่ทันควรจะจำไปประกอบเปรียบกูเป็นต้นไม่ใช่ติ่งแผ่และเป็นก้านแล้วก็กิ่งทำเป็นรู้สรรพสิ่งทั้งที่แสงในตัวมึงยังน้อยร้อยทั้งร้อยเป็นได้แค่ห้อยแล้วก็หิ่งโถทุย Once more they say I'm a king of the ring if you check my form. Fuck about my habit, my norm. They say that bling bling flex on the floor. Can you hear the shit in my song? Killing everybody, that's what I thought. So please forgive and more my lord.
จะมาไว้ถ้าใจกากมึงอย่าปากมาก อยู่หน้าเฟซถ้าเป็นกลางกูเลยอยากฟาด เห็นเขาเรียนแล้วก็ดังมึงเลยอยากบ้างถ้าเป็นสร้างภาพแต่ข้างในใจมึงอยากกล้านกูว่ามึงควรจะหยุด fake ก่อนที่จะ flip แรปเหมือนกับพี่กูแต่บอกว่าคิวเหมือนอิลสลิกทำเป็นโชโก้วิดพื้นแต่เสี่ยวไปนิดเฮียเรียราถ้ากูจะฟาดที่เลือดมึงซิบถ้าไม่ได้กูก็จะรู้จักมึงไอ้นั่ง ตอนที่อยู่กับกูยังเป็นแค่เด็กหัดซ้ำเด็กเฮียเรียนกระโปรงพันเดียวกับเอฟซันมากราบตีกูได้หรือยังเรื่อง old school connection ถ้าเป็นอุฉลาดว่ามึงออกจากกะลามึงแค่วัวลืมตีนที่อยากมีปีกเหมือนพญาโดนพ่อตบยังโพสเฟซกูละหาพ่อมึงส่งให้ไปเรียนถึงมอสาวอยู่ในบาร์หรือว่าไอสัตว์
Ring, ring, jerk on the door, me against everybody once more. They say I'm a king of the ring, if you check my form. Fuck about my habit, my norm. They say that bling, bling, fleck on the floor. Can you hear the shit in my song? Killing everybody, that's what I thought. So please forgive and more, my lord. P9D กูมากับอิทธิฤทธิ์ดูท่าว่าเกมมึงมีสิทธิ์จะพลิกอยู่ใน underground อุณหภูมิจะปลิดชีวิตหลานข้างบ้านมันกินยาเป็นผิดชนิด เปิดหน้าสู้พวกไพร่ไป10กว่าทิศ MC ร้องไห้อดโบลแม่งซิกกะซิกเอาแต่สกอยสาวสาวบลิกกระดิกเจอกันยาวๆเพราะตอนเห่าไม่คิดพินิจเล่นกับพวกกูมึงต้องใช้สักกี่บอยโยนเหรียญเสียงไทยมึงต้องใช้สักกี่ทอย หัวเน่ายังมีไม่กี่หะไม่กี่มอยเอกมัยกับทองหล่อห่างบ้านกูไม่กี่ซอยเรื่องที่ข้าง